สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับลุงพลป้าแต๋นนะครับได้ประกาศเรื่องด่วนนะครับจากทาง Facebook ชัยพลวิภานะครับซึ่งเป็น Facebook ส่วนตัวของลุงพลกับป้าแต๋นนะครับโดยมีเนื้อความและรูปภาพดังนี้ครับ อย่าหาทำตัดต่อรูปผิดกฎหมาย สักครู่ตามต่อไลฟ์สด YouTube ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นะจ๊ะนะครับซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับมีภาพที่ประกอบไปด้วยลุงพล ทนายโนบิ ทนายเกิดผล พี่อุ๊บวิริยะป้าแต๋น คุณน้ำฟ้านะครับภรรยาหมอปลา นะครับลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ดูนะครับว่าเขาจะแสดงความคิดเห็นกันไว้ว่าอย่างไรกันบ้างคนแรกนะครับบอกว่าจัดเลยครับลุงกับป้าจะได้เป็นบทเรียนสำหรับพวกอวตารที่ชอบตัดต่อแต่ไม่เนียนจะได้เป็นบทเรียนสำหรับพวกอื่นบ้างคนถัดมานะครับบอกว่าจัดเลยค่ะหนักๆคนถัดมานะครับบอกว่า จัดให้หนักเชือดไก่ให้ลิงดู มีหัวแต่ไม่มีสมองคนถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าจัดให้หนักๆเลยค่ะลุงพลกับป้าแต๋นคนถัดมานะครับบอกว่าจัดเลยเจ้าคนถัดมานะครับบอกว่าจัดให้หนักครับพวกแอบอ้างคนถัดมานะครับบอกว่าจัดให้หนักเลย ป้าแต๋นลุงพล คุณอุ๊บหมอปลาคนถัดมานะครับบอกว่าจะอยู่กับลุงป้าเสมอนะคะสู้ๆค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าป้าแต๋นอยู่แถวไหนคะพี่อยู่กทมเหมือนกัน คนถัดมานะครับบอกว่าพวกขยะขาดความอบอุ่นจัดไปเลยค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีจ้าทุกคนคนถัดมานะครับบอกว่า จะดูความสำเร็จของทุกคนจ้าเจียงใหม่เจ้าคนถัดมานะครับบอกว่า จับได้จัดให้หนักเลยนะ ไม่ยอมความนะคนถัดมานะครับบอกว่าจัดไปค่ะเห็นเยอะเลยนะเอารูปลุงนะไปตัดต่อหลายๆอย่างจัดให้หนักตบหน้ามันสักทีคนถัดมานะครับบอกว่า จะรักและจะเป็นกำลังใจให้ตลอดไปจ้าลุงพลป้าแต๋นคนถัดมานะครับบอกว่าป้าแต๋นลุงพลเมื่อไหร่กลับบ้านคะคิดถึงคนถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะต้องทำให้คนดีมีที่ยืนในสังคม มันเป็นอะไรไปหมดแล้วตัดต่อเบี่ยงเบนเพื่อใส่ร้ายคนอื่นเพื่อยอดวิวเงินทั้งนั้นน่ะ คนถัดมานะครับบอกว่า ยินดีด้วยค่ะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีรักเมตตาคอยช่วยเหลือโอบอุ้มขอส่งแรงใจให้กับลุงพลและป้าแต๋นแม้เส้นทางเดินจะขรุขระ เมื่อมีผู้ใหญ่คอยประคับประคองทนุถนอมขอให้เดินไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังคนถัดมานะครับบอกว่า ไม่รังแกใครแล้วก็ไม่ให้ใครรังแกเรานะลุงพลป้าแต๋นคนถัดมานะครับบอกว่า ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับลุงป้าและทีมงานทุกคนสู้ๆค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าจัดให้หนักมันจะได้ไม่ปากพร่อยพูดดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเหมือนกันคนถัดมานะครับบอกว่าจัดให้หนักเลยป้าทำให้เสียหายคนถัดมานะครับบอกว่าป้าแต๋นลุงพลป้าคะได้ยินตำรวจท่านหนึ่งจากข่าวเที่ยงไทยรัฐวันนี้ท่านพูดดีมากเลยนะคะหนูอยากให้ลุงพลป้าแต๋นได้ยินจังค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากทาง Facebook ของลุงพลป้าแต๋นนะครับที่มีชื่อ Facebook ว่าชัยพลวิภานะครับต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลเป็นอย่างมากเลยครับ ความคืบหน้าล่าสุดแม่ชมพู่เปิดหน้าโต้พวกมโนปั่นข่าวแก๊งเงินกู้อุ้มลูกลุงพลไม่เชื่อคนเสี้ยมจากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์อ้างเรื่องราวว่าครอบครัวของน้องชมพู่นั้นไปติดหนี้นอกระบบ กับเสี่ยใหญ่รายหนึ่งแล้วเสี่ยรายนี้ก็ให้ลูกน้อง2คนมาจับตัวน้องชมพู่ไปก่อนจะมีการต่อรองให้พ่อแม่น้องชมพู่นั้นหาเงินไปใช้หนี้ ส่วนลูกน้องเสี่ย2คนได้จับตัวน้องชมพู่ไปปล่อยบนภูเหล็กไฟนั้นล่าสุด วันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปสอบถามลุงชัยพลวิภาหรือลุงพลซึ่งตอนนี้ยังพักอยู่ที่บ้านหมอปลาในจังหวัดเพชรบุรี ว่ามีความเห็นอย่างไรลุงพลตอบว่าหากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็อยากให้ทางตำรวจนั้น ให้ความเป็นธรรมกับ แม่น้องชมพู่ด้วย คือการสอบถามว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง ส่วนเรื่องหนี้สินจะมีมูลหรือไม่นั้นเท่าที่รู้กันนะในการคุยปรับทุกข์ ตนรู้เฉพาะเพียงแค่หนี้ในระบบ เรื่องหนี้นอกระบบไม่เคยได้ยินทั้งนี้นะครับทีมข่าวได้นำโพสต์ดังกล่าวนะครับให้นางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่ดูนะครับ โดยโพสต์ดังกล่าวนะครับเป็นโพสต์ที่มีการโพสต์กล่าวหาว่าพ่อแม่น้องชมพู่นั้นไปติดหนี้นอกระบบจนเสี่ยใหญ่เจ้าของเงินกู้นะครับต้องให้ลูกน้องมาจับตัวน้องชมพู่ในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมานั้นโดยนางสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่นะครับหลังจากได้เห็นโพสต์ที่มีทีมข่าวอัมรินทร์นะครับส่งให้ดูแม่น้องชมพู่นะครับได้ตอบกลับมาว่า โพสต์ดังกล่าวไม่เป็นความจริงและหลังจากนี้ตนจะนำส่งโพสต์ดังกล่าวให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพื่อเอาผิดกับเจ้าของโพสต์ต่อไป สำหรับข้อความที่นางสาวิตรีตอบกลับมาให้ทีมข่าวเป็นข้อความระบุว่า มันไม่เป็นเรื่องจริงแม่จะส่งโพสต์นี้ให้กับตำรวจตรวจสอบค่ะ เมื่อทีมข่าวนะครับ ตรวจสอบคนปล่อยข่าวดังกล่าวนะครับเบื้องต้นใช้รูปโปรไฟล์เป็นภาพถ่ายน้องชมพู่นะครับและไม่แสดงตัวตนจริงนะครับอีกทั้งยังโพสต์ข้อความในกลุ่มลุงพลชัยพลวิภา โดยโพสต์เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมา ในขณะที่ป้าแต๋นกล่าวว่าสำหรับเรื่องดังกล่าวตนไม่ทราบเรื่องส่วนตัวของน้องสาวแต่ในหมู่บ้านเรื่องหนี้นอกระบบที่มี กู้ยืมกันอยู่ ก็รู้สึกกลัวเหมือนกันถ้าเรื่องจริงเงินไม่มากไม่กี่หมื่นก็น่าจะพูดเคลียร์กันได้ ด้านหมอปลาบอกว่าเรื่องนี้จะเท็จหรือจริงยังไงไม่ทราบเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนตนนั้นไม่ขอออกความเห็นเพราะว่าเท็จหรือจริงก็ไม่ทราบจึงไม่อยากออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวความคืบหน้าล่าสุดหญิงลีไม่ขอทนประกาศยกเลิกคอนเสิร์ตกับลุงพลกระทันหันเพราะเหตุจำเป็น กรณีนะครับ จากการที่คุณหญิงลีศรีจุมพล ที่ไม่ว่าจะไปคอนเสิร์ตที่ไหนก็จะพาลุงพลป้าแต๋นไปด้วยถึง3งานติดๆนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางคนต่อต้านอยู่บ้างแต่หญิงลีก็ไม่ได้สนใจตรงจุดนั้นเพราะก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ โดยทางคุณหญิงลีนะครับก็ได้ออกมาเปิดใจถึงกระแสของลุงพลนะครับหลังจากที่พาไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยซึ่งหญิงลีกล่าวว่า ลุงพลเป็นคนร้องเพลงไม่เพี้ยนตั้งแต่แรกที่เห็นในทีวีแล้ว เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ร้องเพลงได้ แต่ว่าหญิงลีน่ะร้องเพลงเสร็จลุงพลถึงจะขึ้นร้องต่อซึ่งหญิงลีกล่าวว่าแฟนคลับของลุงพล เยอะกว่าหญิงลีอีกนะครับ ซึ่งการโปรโมทน้อยมากเวลาสั้นๆ และกระแสแอนตี้ลุงพลหญิงลีตอบว่าเป็นเรื่องปกติที่มีคนรักและก็มีคนไม่ชอบ หญิงลีบอกว่า ไม่ต้องกังวลอะไรมาก จะได้ไม่รู้สึกแย่โฟกัสถึงคนที่รัก หลังจากที่หญิงลีรู้จักกับลุงพลโดยบังเอิญจนรู้จักนิสัยใจคอลุงพลแกไม่ได้มีความละโมบโลภมากอะไรเลยแกอยากรับงานน้อยๆด้วยซ้ำแกอยากอยู่กับลูกรับเดือนละงานก็พอถ้าใครได้ฟังเรื่องในใจของแก จะเข้าใจแกเพราะว่ามีคำหนึ่งที่หญิงลีน่ะเล่าให้ฟัง ที่ทำให้หญิงลีสะอึก หญิงลีถามว่าลุงพลกับป้าแตนว่า ถ้ามีเงินทองมากๆยังอยากจะอยู่จุดนั้นไหม อยากย้ายบ้านหรือย้ายอะไรไหมป้าแตนกล่าวว่าไม่อยากไปไหนอยากอยู่กับพ่อจนกว่าพ่อจะไม่อยู่แล้ว ถ้าจำเป็นจะย้ายแล้วค่อยย้ายถ้าใครได้สัมผัสจะเข้าใจ ซึ่งป้าแต๋นบอกว่าเอาเดือนละงานก็พอแล้ว ทุกคนงง มีคนแบบนี้ด้วยเหรอ มีงานติดต่อเข้ามาเยอะแยะ ทุกคนก็เลยหัวเราะด้วยความเอ็นดู ซึ่งล่าสุดนะครับก็ทำเอาแฟนเพลงของหญิงลีและแฟนคลับของลุงพลนะครับตกใจอยู่ไม่น้อยนะครับ ที่เมื่ออยู่ๆทางด้านหญิงลีศรีจุมพล ได้ออกมาประกาศผ่านทาง Facebook ระบุว่าขออภัยคืนนี้ยกเลิก เพราะเหตุจำเป็น ก็ยังมีโอกาสต่อไป ที่จะได้ร่วมงานกันค่ะ ขอบคุณผู้จัดงานทุกท่านค่ะ